ดีค่ะเรียนออนไลน์ by คุณครูวินะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ 7 แล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนั่นเองค่ะนักเรียนดูนะคะว่าระบบย่อยอาหารถือว่าเป็นระบบที่มีความสำคัญกับร่างกายนะคะ ซึ่งหากระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติเนี่ยมันจะส่งผลนะคะทำให้ร่างกายเรา ผิดปกติต่างๆมากมายนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องดูแลระบบย่อยอาหารด้วยการปรับพฤติกรรมต่างๆให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เรามาดูกันว่าหน้าที่อวัยวะของระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้แล้วนะคะว่าการแบ่งการย่อยอาหารเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทก็คือ 1. การย่อยเชิงกลค่ะ เรามาดูกันว่าการย่อยเชิงกลมีอะไรบ้างนะคะ เช่น การย่อยหรือว่าการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงในปากนั่นเองค่ะ ใช้ฟันในการเคี้ยวนะคะ ถัดมาก็จะเป็นการบีบตัวของทางเดินอาหารนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตรงหลอดอาหารก็จะมีการบีบตัวให้อาหารเนี่ยเดินหรือว่าเคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ อันถัดมาก็จะเป็นการย่อยเชิงเคมีค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าการย่อย เชิงเคมีก็คือการย่อยโดยใช้เอนไซม์นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ การย่อยในปากนะคะก็จะมีการย่อยในปากโดยใช้เอนไซม์อะไมเลสนั่นเองนะคะ สารอะไมเลสในที่นี้นะคะก็คือย่อยพวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการย่อยในกระเพาะอาหารค่ะ โดยเอนไซม์เปปซินและเอนไซม์เรนินนะคะ ซึ่งเปปซินเนี่ยเป็น และเรนินเนี่ยจะย่อยอาหารประเภทโปรตีน เรนินเนี่ยจะย่อยโปรตีนประเภทนมนะคะนักเรียนคะ และถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการย่อยในลำไส้เล็กนั่นเอง ซึ่งมีเอนไซม์หลายๆอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นเอนไซม์ที่ได้มาจาก ลำไส้เล็ก นะคะที่สร้างขึ้นอย่างเช่นเอนไซม์มอลเตสซูเคสแลคเตสนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการย่อยพวกน้ำตาลนั่นเองค่ะ อันที่2ก็มีเอนไซม์ทริปซินอะไมเลสและก็ไลเปสนะคะ ทริปซินย่อยโปรตีนอะไมเลสย่อยแป้ง ไลเปสย่อยไขมัน ซึ่งนะคะเอนไซม์พวกนี้ได้มาจากไหน ย่อยมาจากเอนไซม์ตับอ่อนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารนะคะ ก็มันจะทำหน้าที่ในการ รับและส่งอาหารโดยเริ่มจากปากค่ะ ปากนะคะ ไปยังหลอดอาหาร ไปยังกระเพาะอาหาร ไปยังลำไส้เล็ก และไปลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะไปที่ทวารหนักก็คือทางออกนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับนะคะ หน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ ก็จะมีอันดับแรกเลยคือปากค่ะ ปากมีหน้าที่อะไร อย่างที่ทราบกันดีว่าปากจะมีฟันนะคะ ฟันทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีความละเอียดหรือว่าเล็กลงนั่นเองค่ะ ซึ่งมีการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี การย่อยเชิงกลก็คือการใช้ปากนะคะ หรือว่าใช้ฟันเนี่ยบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ส่วนการย่อยทางเคมีก็จะมีเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะไมเลสนะคะ อะไมเลสย่อยแป้งหรือสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ลำดับถัดมาก็จะเป็นหลอดอาหารค่ะนักเรียนค่ะ หลอดอาหารนะคะ มันก็จะบีบตัวนะคะ ของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารเป็นช่วงๆนะคะ ก็เพื่อให้อาหารเนี่ยเคลื่อนที่ลงสู่กระเพาะอาหารนั่นเอง ดังนั้นหลอดอาหารก็คือ สิ่งที่ทำหน้าที่ในการทางผ่านของอาหารเข้าสู่กระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ ลำดับถัดมานะคะก็จะเป็นกระเพาะอาหารของเราค่ะ ซึ่งกระเพาะอาหารนี้ก็จะมีการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี การย่อยเชิงกลโดยการบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารนะคะ และการย่อยเชิงเคมีก็มีเอนไซม์ที่มีชื่อว่าเปปซินนะคะ และเรนนิน เปปซินย่อยอาหารประเภทโปรตีน เรนนินก็ย่อยอาหารประเภทโปรตีน แต่เป็นโปรตีนที่อยู่ในอาหารประเภทนมนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ จะเป็นลำไส้เล็กนั่นเองค่ะ ลำไส้เล็กนะคะ เป็นส่วนที่ย่อยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล โปรตีน แป้ง หรือว่าไขมัน ดังนั้นนะคะ ลำไส้เล็กจะทำหน้าที่ย่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ซึ่งมีเอนไซม์เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมอลเตสซูเครสหรือว่าแลคเตสนะคะ ซึ่งย่อยน้ำตาล ส่วนทริปซินย่อยโปรตีน อะไมเลสย่อยแป้ง และไลเปสย่อยไขมันนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งลำไส้ใหญ่นะคะก็จะไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร แต่ทำหน้าที่ในการกักเก็บกากอาหารและดูดซึมน้ำแร่ธาตุหรือเกลือแร่นะคะ ออกจากกากอาหารนั่นเองค่ะ เป็นที่กักเก็บกากอาหารนะคะ ถัดมาค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะคะในการดูแลรักษาระบบย่อยอาหารให้มันดีขึ้นนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยก็คือการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนั่นเองค่ะ การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ เป็นการช่วยให้กระเพาะเนี่ยไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะคะ เพราะว่ากระเพาะอาหารจะมีการหลั่งกรดในกระเพาะและการบีบตัวของกระเพาะที่มากขึ้นถ้าเราไม่ได้ย่อยนะคะ ถัดมาก็คือ2ก็คือการรับประทานอาหารให้ตรงเวลานั่นเองค่ะ ควรรับประทานอาหารเช้ากลางวันและเย็นในเวลาที่เหมาะสมนะคะ และรับประทานอาหารในแต่ละมื้อนะคะ ในเวลาเดียวกันทุกๆวันค่ะ ลำดับถัดมาก็คือการหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงนั่นเองค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงก็จะทำให้ นะคะลำไส้เล็กนะคะทำงานหนักเช่นเดียวกันค่ะ ควรรับประทานอาหารที่มีไขมันน้อยๆ เช่นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันหรือเป็นอาหารประเภทปลานั่นเองค่ะ ลำดับถัดมาก็เป็นการออกกำลังกายค่ะ เราควรออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ วันหนึ่งสัก10 20-30 นาทีนะคะ จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นนะคะ และก็เป็นการขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ ให้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ และสุดท้ายเลยค่ะ เป็นการรับประทานหรือว่าดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ ควรดื่มน้ำนะคะ 2 ลิตรต่อวันนะคะ เพราะน้ำนะคะทำหน้าที่ย่อยอาหารให้สะดวกนะคะ แล้วก็ถ้าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปก็มักมีอาการท้องผูกนะคะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานยากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะในคาบนี้ครูวิก็ มีงานนะคะให้มอบหมายให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบนะคะ19 ข้อ 10 คะแนนนะคะ แล้วนะคะทำแค่ครั้งเดียวแล้วลิงก์จะส่งมาที่ครูวิเลยสำหรับคาบนี้นะคะครูวิก็มีเรื่องให้ความรู้นักเรียนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ